สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับอติกาถนอมวงศ์ครับ ก็วันนี้ครับเราอยู่ในรายการกินไปเที่ยวไปนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ร้านหนึ่งครับ เป็นร้านชื่อดังหน้ามอนะครับ เป็นร้านของป้าผมเองนะครับ ก็ไปครับ เราเดินทางกันมาถึง คัด ครับก็เรามาถึงหน้าร้านกันแล้ว เราไปเข้าไปในร้านกันเลยครับ ก็บรรยากาศในร้านก็ดีมากนะครับ มีร่มให้นั่งสำหรับตอนที่ร้อนนะครับ แต่ว่าก็มีที่สำรองไว้เช่นเดียวกันครับ เราก็จะมาสัมภาษณ์กันตรงนี้นะครับ ก็สวัสดีคุณป้าครับก็วันนี้เราจะขอสัมภาษณ์คุณป้านะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับแล้วคุณป้าเปิดร้านมากี่ปีแล้วครับ
เปิดร้านมา20 ปีแล้วครับ
โหนานมากเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือ ที่แล้วมันมีคนเข้าร้านช่วงไหนเยอะที่สุด
อ๋อช่วงเย็นนะคะลูก
ครับแล้ววันพิเศษพิเศษที่เข้าไปเยอะเป็นช่วง
อ๋อใช่ถ้าวันพิเศษก็มีคนมาเที่ยวหลากหลายนะมีทั้งนิสิตแล้วก็คนที่มาเที่ยวชายหาดบางแสน
ครับแล้วเมนูไหนเป็นเมนูเด็ดที่ คนที่เข้ามาในร้านกินเยอะที่สุด
ก็คือเมนูนี้แหละค่ะข้าวมันไก่ ค่ะ ที่จะเด็ด
ที่เป็นข้าวมันไก่ต้มใช่ไหมครับ
ค่ะข้าวมันไก่ เราจะเน้นเนื้อ ค่ะไม่หวงไก่เลย
อ๋อ
ค่ะ
ครับแล้วฟักอันนี้ใช่ไหม
ค่ะน้ำซุปมีน้ำซุปร้อนๆหนูบริการ
ครับก็ งั้นคุณป้ามาสอนที่ทำให้ผมดู
อ๋อก็ได้นะคะลูกก็คือ
มันเป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้ก็คือข้าวมันไก่ของเรานี่ต้องใช้ข้าวหอมมะลิแท้
ครับ
ก็มีกระเทียมพริกไทยขิง ลงไปแล้วก็เกลือ
ครับ
กระเทียมพริกไทยขิงแล้วก็เกลือป่น ลงไปคลุกในข้าวแล้วก็ น้ำซุปไก่ลงไป เป็นน้ำหุงข้าวอะนะ
ครับ
แล้วก็ต้มไปออกมามันก็จะเป็นข้าวมันไก่ส่วนไก่ตัวนี้ก็คือใช้ไก่สด มาต้ม ในเวลาประมาณ45 นาที
ครับ
โอเคก็จะได้ไก่ที่เนื้อนุ่มกำลังดีไม่เละแล้วก็ไม่ แข็งจนเกินไป
ครับ โอเคครับงั้นเราขอ งั้นทีมงานครับเรามาชิมกันดีกว่า
ถ่ายทำไมแล้วถ่ายนู่นไปสิ
ครับครับ ครับก็เราจะมาเริ่มชิมกันเลยนะ อืม มันดัง ก็มาชิมข้าวก่อน เนื้อนุ่มครับแล้วก็อร่อย เนื้อแน่นดีครับเยอะมาก มาลองชิมกับแตงกวาน่าจะเหมาะ แตงกวามันกรอบมากแล้วก็ หอมด้วย
ไปจบ เดี๋ยวให้พิธีกรเราทองทำมา
น้ำชา
ครับ
ลำดับแรกเราใส่ถุงมือครับ
ครับแล้วก็
ค่ะเสร็จแล้ว
มีข้าวแล้วก็เราก็ตัก
เออ ตักไก่
ไก่
เออ น้ำตาลก็ตัก แนวเดียวกับป้าอ้อมไปเลย เออ เออ
โอ้ยไก่ปิ้ว
ไข่ปิว
โอเค
โอ้เละเรียบร้อย
แล้วก็เอามือลูบครับ จับไว้แล้วก็เอานี้ลูบ ลูบปุ๊บระวางให้สวยงามโอเค นะ
พิธีกรแล้วนะ
อ่า
พิธีกรเราสุดยอดมาก
<laughs> เลือกเอาค่ะนะ ครับ
อ่ะอ๋อป้าครับแล้วป้าฝากร้านหน่อยครับเพราะว่าจะได้มีคนไปกินไก่เย็นนะครับ
อ๋อ ร้านป้านะคะเปิดตั้งแต่8 โมงเช้าถึงประมาณ5 ทุ่มนะคะ อยู่บริเวณหน้ามอบูรพาตรงกับไฟแดงพอดีเลยนะคะหันมองเข้ามานี่จะเจอร้านข้าวมันไก่หน้ามอนะ
ทำไป
โอเค
เราถ่ายเสิร์ฟ
มาใช้บริการกันได้นะคะใครอยากกินข้าวเยอะขอป้าขอข้าวเยอะหน่อยโอเคได้หมดเลยนะป้าใจดีนะ
โอ้ยตอนที่ถ่ายเฟลครั้งแรกอะเอาวะ เก็บมันไม่ได้
จะถ่ายทำไมวะหิวข้าวไม่ได้กินข้าว
ก็เนี่ยคือทีมงานที่หิวโหยนะครับ
ทีมงานที่อยู่หัวที่แอบหลังกล้องตลอดไม่โผล่มาเลย
ทีมงานที่หิวโหยมาก ใช่แล้ว
และนี่คือสภาพที่ทีมงานเราได้รับประทาน <laughs> หมดเรียบร้อยแล้ว นะครับผม คือพยายามโกย โกยให้ดูมีระเบียบเนาะ
ไอ้สัตว์
เออเอาตกตก เออ
เออ
แค่นี้ใช่ไหม
เออพอแล้ว เอายัง
เออหาก็หามุมกัน
เป็นร้านชื่อดังหน้ามอนะครับ ชื่อว่าอะไร เป็นร้านของป้าผมเองนะครับ ก็ไปครับ เราเดินทางมาถึง ครับ ก็เรามาถึงหน้าร้านกันแล้ว เราไปเข้าไปในร้านกันเลยครับ ไหนเป็นเมนูเด็ดที่คนที่เข้ามาในร้านกินเยอะที่สุด
ก็คือเมนูเนี้ยแหละค่ะข้าวมันไก่
ที่เป็นข้าวมันไก่ต้ม
ค่ะข้าวมันไก่ เราจะเน้นเนื้อ ค่ะไม่หวงไก่เลย
อ๋อ
ค่ะ
ครับแล้วฟักอันนี้ใช่ไหม